จะพูดถึงเลนส์ที่ซูมครอบโลกพกไปตัวเดียว ครบจบในตัวเดียว มันมีความหนักไปข้างหน้าไหมตอนจับถือ ลืมตัว 24-200 ไปเลยแหละ ช่วง 28 ดี ช่วง 400 ดี ผมบอกเลยนะว่า ถ้าคุณไม่ติดเรื่อง F นะ จบ ก่อนอื่นเลยฮะเรามาพูดถึงเรื่องของช่วงของเขาก่อนเลยนะ ตัวนี้ 28-400 นะโอ้โหถือว่าเป็นจุดดึงดูดเลยนะสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเดียวจบเลยไหม แล้วก็ถ้าตัวเดียวจบเลย คุณภาพมันเป็นยังไงนะ เพราะว่าที่ผ่านมาในสมัยที่เป็น DSLR ใช่ไหมเลนส์ที่มันซูมเยอะขนาดนี้คุณภาพมันอาจจะแบบแย่ไปเลยนะ ถ้าเทียบกับเลนส์ที่เป็นแบบ 16 35 24 70 พวกนั้นมันดีอยู่แล้ว มันเป็นเลนส์ซูมที่คุณภาพดี แล้วก็ราคาพรีเมียมด้วย แต่ว่าตัวเนี้ยราคามันก็ไม่เบาเท่าไหร่นะ แถมช่วงเนี่ยตั้งแต่ 28 เนี่ยคือวายมากแล้วนะ จนไปถึง 400 คือแบบโห super tele เลยอะบางคนเนี่ยไปถ่ายนกถ่ายกีฬาเนี่ยก็คือใช้ 400 มิลนี่แหละ ตัวนี้มันครอบทุกช่วงเลยนะ แล้วก็ F ของเขาเนี่ยอยู่ที่ F4 จนไปถึง F8 เรียกว่า F ไหลแหละ แล้วก็ตอนที่เราใช้ 28 มิลนะ F ที่กว้างสุดที่เราสามารถใช้ได้คือ F4 นะ พอเราซูมไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะบังคับให้ F กระบอกแคบลงมาเรื่อยๆนะ มันก็จะเหลือ F8 ตอนที่เราใช้ 400 มิลนั่นเองนะ ตัวนี้เขียนด้วยว่า VR นะ คือมีการสั่นในตัวด้วยนั่นเองครับ ทีนี้ฮะหลายคนบอกว่าเฮ้ยมัน 28 400 เนี่ยมันรู้สึกว่ามัน cover อยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าถ้าวันนี้คุณไม่ได้เอาไปใส่ full frame เหมือนตัวนี้ใช่ไหมเอาไปใส่แบบว่ากล้องที่เป็น APS-C ในตระกูล Z นะ พวก Z 50 นู่นนี่นั่น Z 30 อะไรแบบนี้ใช่ไหมมันจะติดตัว crop factor คูณเข้าไปอีก 1.5 นะ ใน Nikon จะเป็นคูณ 1.5 ใน Canon จะเป็นคูณ 1.6 ใช่ไหมอันนี้พอคูณ 1.5 เข้าไปแล้วเนี่ยเท่ากับว่าถ้าคุณเอาไปใส่กล้อง APS-C เนี่ยคูณเข้าไปฮะเลนส์มันจะสตาร์ทที่ 42 จนถึง 600 มิลนั่นเองครับ โอ้โห เรียกว่าถ้าใครแบบว่าอยาก tele นะ เดี๋ยวเราไปดูคุณภาพกันนะว่ามันพอไหวไหมนะ แล้วก็ถ้าใครอยากได้ 600 มิลเนี่ย ความจริงมี APS-C ตัวหนึ่งกับเลนส์ตัวนี้นะ โอ้โห เรียกว่าล่อไป 600 มิลกันเลยครับ แต่ก่อนจะไปดูเรื่องของ Quality หรือว่าความสามารถของ 28-400 นะ ผมอยากจะพูดถึงเลนส์ตัวหนึ่งที่แบบว่าตีคู่ขนานกันมาเลยนะ แล้วก็หลายคนอาจจะมีอยู่แล้ว แล้วก็เคยใช้อยู่แล้วนะ มันคือเลนส์ 24-200 นั่นเองนะ ตัวนี้เนี่ยก็เป็น Nikon Z เหมือนกัน แล้วก็ออกมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ แล้วก็เป็น F ไหลเหมือนกันคือ F4 ไปจนถึง 6.3 นะ ตัวนี้เนี่ยมัน 24 ใช่ไหมก็วายกว่าตัวที่เรากำลังจะรีวิวอะประมาณ 4 มิล ก็ถือว่านิดนึงนิดนึง แล้วก็ตรง 200 เนี่ยมันจะสุดที่ 200 นะ แต่ตัวเนี้ยก็คือ 2 เท่าเลยเป็น 400 นะ วันนี้เดี๋ยวเราเทียบกันไปเลยว่าคุณภาพ 2 ตัวนี้ ต่างกันอย่างไรนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันถูกกว่าใช่ไหมตัวใหม่ออกมาก็ราคาค่อนข้างจะสูงขึ้นมานิดนึงนะ เฮ้ยมันน่าเปลี่ยนไหมมันน่าเป็นใช้ตัวนี้ไหมหรือว่าใครยังไม่เคยมี 2 ตัวเลยอยากจะแบบมีตัวเดียวพกไปจบเลยนะ วันนี้เดี๋ยวเทียบกันให้ดูเลยครับ เริ่มเรื่องแรกเลยฮะ เรื่องของการกันสั่นนะ VR ทั้งคู่นะ ตัวนี้เนี่ย28 400 เขาบอกว่าการสั่นอยู่ที่ 5 stop นะ บางเว็บเนี่ยก็บอกว่า 5.5 stop แต่ว่าเอาเป็นว่าประมาณ 5 ละกันไม่อยากเคลมเยอะนะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ 4.5 นะ ก็ถือว่าน้อยกว่านิดนึงนะ ตัวนี้เนี่ย 5.5 เพราะว่าเลนส์มัน tele กว่าใช่ไหมก็จะรู้สึกว่า พอ tele กว่าก็อยากจะได้กันสั่นมากกว่านิดนึงครับ เรื่องถัดมาคือเรื่องของจำนวนม่านไดอะแฟรมของเขานะ ตัว 28 400 นะ 9 ใบด้วยกันนะ ถือว่าเยอะแล้วก็เป็นเลนส์ที่แบบว่าซีเรียสเลย bokeh เนี่ยพอมันไดอะแฟรมเยอะ bokeh มันก็จะกลมมากขึ้นถูกไหมในขณะเดียวกันมันเป็นเลขคี่นะ เวลาที่เราไปถ่าย F แคบๆเราไปถ่ายไฟนู่นนี่นั่น มันก็จะเป็นแฉกที่เยอะแบบเยอะแบบคูณ2อ่ะ9ก็กลายเป็น 18 แฉกอะไรแบบนี้นะ เพราะว่ามันเป็นเลขคี่นะ ในขณะที่ตัวนี้เนี่ยแน่นอนมันเป็นตัว eco กว่าถูกกว่าตัวแรกที่ออกมานะ ก็จะมีม่านไดอะแฟรมแค่ 7 เท่านั้นนะ อันนี้ก็ถือว่า bokeh อาจจะไม่กลมเท่า 9 ถูกไหมเดี๋ยวนี้เลนส์ที่แบบว่า pro line pro เขาก็จะเป็นไดอะแฟรม9ใบด้วยกันฮะ28 400 ตัวนี้ 9 ใบครับ เรื่องถัดมาที่สำหรับผมนะ ถ้าคุณจะมีเลนส์ตัวนี้นะ เรื่องนี้ต้องรู้เลยคือการโฟกัสใกล้สุดนะสำหรับตัว 28 400 ที่ออกมาตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าใกล้สุดอยู่ที่ 20 เซนนะ ถือว่าเฮ้ยใกล้นะ เพราะว่าช่วงมัน tele กว่า แล้วก็ยังโฟกัสใกล้กว่าด้วยนะ เดี๋ยวเราไปลองกันว่าได้กำลังขยายเยอะขนาดไหน เรียกว่าถ้ามันช่วงแบบ tele มากๆแบบนี้ แล้วกำลังขยายมันเยอะ แสดงว่าคุณเข้าใกล้วัตถุได้เยอะขึ้น โฟกัสได้ใกล้สุดมากกว่าสั้นกว่าเนี่ย มันก็จะได้กำลังขยายหรือว่าแบบเป็นเลนส์ macro ที่แบบว่าวัตถุจะใหญ่ขึ้นตามไปด้วยนะ ในขณะที่ตัวนี้ฮะตัวแรกเนี่ย24 200 นะ ใกล้สุดอยู่ที่ 50 เซนด้วยกันนะ tele น้อยกว่าแถมไกลกว่าด้วยนะ ตัวนี้น่าสนใจมากเดี๋ยวดูกันว่าถ่ายของชิ้นเล็กๆเนี่ยมันจะเข้าใกล้ได้ขนาดไหนครับ เรื่องต่อมาที่อยากจะพูดเลยก็คือเรื่องของขนาดกับน้ำหนักนั่นเองนะ อยากจะรู้ว่ามันใหญ่ขนาดไหนเพื่อเทียบกันนะ ตัวนี้เนี่ยอาจจะมีผลต่อการตัดสินใจซื้อเลยว่าซื้อตัวไหนดี เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ได้อยากพกแบบใหญ่โตใช่ไหม ตัวแรกฮะคือ 28 400 ตัวนี้นะ ขนาดของเขาอยู่ที่ 142มิลลิเมตรด้วยกันนะ ประมาณ 14 เซนนะ ก็ถือว่ามันยาวขนาดนี้แหละไม่รวม hood นะ แล้วก็ตัวที่เป็น 24 200 ครับ จะอยู่ที่ 114 มิลนะประมาณ 11 เซนกว่าๆก็เทียบให้ดูแบบนี้เลยนะถือว่า ก็มันก็ไม่ต่างกันมากนะเอาจริงๆประมาณ 3 เซนแต่ว่าที่น่าสนใจกว่าคือตอนที่มันซูมออกมานั่นเองนะคือผมซูมให้ดูฮะ28 400ซูมออกมาแล้วเนี่ยยาวแน่นอนในขณะที่ตัว 24 200 ก็ไม่ได้สั้นนะก็ถือว่ายาวแต่ว่าพอซูมแล้วนะจะเทียบให้ดูแบบนี้ฮะตัวนี้ 28 400 ตัวนี้ 24 200 พอซูมแล้วมันจะเป็นแบบนี้เลยนะความต่างจะเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะตัวนี้ยาวกว่าแน่นอนนะเพราะว่ามัน400 มิลนะก็อันนี้เทียบให้ดูในส่วนของขนาดความยาวนะส่วนเรื่องน้ำหนักฮะ28 400 อยู่ที่725 กรัมนะก็ถือว่าเอาเรื่องเหมือนกันในขณะที่ตัวนี้24 200 นะอยู่ที่570 กรัมต่างกันพอสมควรนะประมาณ 2 ขีดด้วยกันนะก็รู้สึกว่าตอนนี้มันถือเนี่ยอันเนี้ยมันรู้สึกว่ามันมีความหนักแหละแล้วก็ตอนที่ซูมออกไปแน่นอนมัน400 มิลคือยาวมากนะมันมีความหนักไปข้างหน้าไหมตอนจับถือส่วนตัวผมนะผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้หนักหน้าจนแบบหูหน้าคว่ำอย่างนี้นะก็คือชิ้นเลนเนี่ยเดี๋ยวไปดูโครงสร้างกันนะชิ้นเลนเนี่ยเขาพยายามกดไว้อยู่ข้างหลังกลางๆตรงนี้นะเวลาที่มันซูมเนี่ยเฉพาะชิ้นหน้าไม่กี่ชิ้นตรงนี้มันจะเคลื่อนไปแต่ว่าชิ้นหลักๆเนี่ยจะอยู่หลังๆตรงกลางๆก็ถือว่าทำ balance มาได้ดีแหละตัวนี้ก็เหมือนกันนะตัวนี้มันค่อนข้างเบาเลยแหละ5 ขีดกว่าตอนที่ถือถ่ายก็ไม่น่าจะมีเรื่องของน้ำหนักอะไรมาเกี่ยวข้องอยู่แล้วแต่ตัวนี้เนี่ยถามว่าจับถือแล้วมัน balance ไหมผมว่าโอเคในส่วนของความ balance ครับก่อนอื่นมาดูโครงสร้างเลนส์กันก่อนเลยฮะตัว 28 400 นะมีชิ้นเลนส์21 ชิ้นนะแล้วก็แบ่งเป็น 15 กลุ่มแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคือชิ้นเลนส์พิเศษนะตัว 28 400 นะใส่ Aspherical มา 3 ชิ้นแล้วก็ ED มากถึง 4 ชิ้นด้วยกันนะในขณะที่ตัว 24 200 นะ Aspherical 2 ชิ้น ED 2 ชิ้นแล้วก็ Aspherical ED ฮะ1ชิ้นเป็นรวมกันหมดเลยทั้ง 2 อย่างเลยนะเป็นทั้ง Aspherical ด้วยแล้วก็ ED ด้วยเนี่ย1ชิ้นด้วยกันนะเท่ากับมีชิ้นเลนส์พิเศษเนี่ย5 ชิ้นนะคร่าวๆเลยในขณะที่ตัว 28 400ฮะมีชิ้นเลนส์พิเศษมากถึง 7 ชิ้นด้วยกันนะพอไปดูโครงสร้างเลนส์นะก็จะเห็นว่ามันเป็นการใส่ ED ฮะเข้าไปที่ 2 ชิ้นหน้านะโครงสร้างจะคล้ายๆกันเลยฮะแต่อย่างที่ผมบอกไปว่า 28 400 เนี่ยเขาเอาชิ้นเลนส์ไว้ท้ายๆเห็นไหมฮะหนักไปทางขวานะก็ทำให้เนี่ยสมดุลตอนที่มันซูมออกไปเนี่ยมันไม่เทไปข้างหน้านั่นเองนะมันน้ำหนักเนี่ยมันจะทิ้งอยู่กลางๆท้ายๆนะพอมี body มาอยู่ท้ายเลนส์เนี่ยน้ำหนักมันก็ดีขึ้นนั่นเองนะรวมถึงการใส่ Aspherical 3 ชิ้นตัวที่เป็นสีฟ้านะชิ้นเลนส์ที่เป็นสีฟ้านะแล้วก็ ED ด้วยนะจะเห็นว่า ED ก็เยอะพอสมควรเลยแหละในขณะที่ตัวที่เป็น 24 200 เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะว่าคุณภาพเป็นอย่างไรนะ แต่เขาก็พยายามใส่ Aspherical ED แต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่เลนส์แพงเท่านะ ตัว 28 400 เนี่ยราคาจะสูงกว่า เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ MTF Graph กันว่าเป็นอย่างไรนะ มาเทียบช่วง wide ก่อนนะ ในส่วน MTF Graph นะ ก็อาจจะเทียบไม่ได้แนบสนิทซะขนาดนั้นนะ เพราะว่าตัวหนึ่งเนี่ย 28 มิลนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง 24 มิล แต่ก็พอจะเทียบแนวโน้มได้นะ เอาดูแนวโน้มคร่าวๆแล้วกัน จะเห็นว่าตัว 28 มิลเนี่ย กราฟเส้นสีฟ้าที่เป็นเส้นทึบฮะ มันเลียบไปเลยนะ ประมาณแบบ 0.8 0.9 เนี่ย แล้วก็ไปหักลงท้ายๆนะ ในขณะที่เส้นปะก็ลงมาปกตินั่นแหละครับ แต่ว่าตัวที่เป็น 24 200 เนี่ย มันจะตกค่อนข้างเร็วนะ หลังจากเลย 10 มิลลิเมตรมาเนี่ย จะเริ่มตกละเห็นไหม แล้วก็แบบโค้งลงมาเลยนะ ก็แสดงให้เห็นว่าตัว 28 มิลนะ คุณภาพที่ขอบภาพจะดีกว่านั่นเอง ตาม MTF กราฟก่อนนะ ในส่วนของกำลังแยกนะ เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูฮะ แล้วก็ถ้าเป็นช่วง tele นะ ก็เทียบกันไม่ได้เหมือนกันนะ เพราะว่า tele ตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น 400 นะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น 200 มิลนะ ก็เทียบแนวโน้มคร่าวๆให้ดูแล้วกันนะ ตัว 400 เนี่ยมันค่อยๆตกแบบลาดเอียงลงมาใช่ไหมในส่วนของเส้นทึบที่เป็นสีฟ้าแล้วก็เส้นปะด้วยก็จะค่อยๆเฉียงลงมาแบบลงมาเรื่อยๆนะในขณะที่ 200 มิลนะมันเส้นสีฟ้าที่เป็นเส้นทึบเนี่ยมันโหเหมือนแบบดีเลยนะ 0.9 เนี่ยลากไปถึงขอบแล้วค่อยๆลงมาในขณะที่ตัวเส้นปะเนี่ยมันมีความหยักอะคือโค้งลงมาแล้วก็ดันขึ้นไปอีกแล้วก็โค้งมาอีกฮะอันเนี้ยถ้ามันหยักขึ้นหยักลงมากๆเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องของคุณภาพที่มันไม่ค่อยดีนะ ถ้าเลนส์ที่ดีเนี่ย MTF กราฟมันตกได้ฮะ แต่ว่ามันไม่ได้แบบยักขึ้นยักลงเป็นตัว S เยอะๆอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือคุณภาพไม่ค่อยดีนะ เท่าที่ดูจาก MTF กราฟนะ ตัว 28 400 คุณภาพจะดีกว่าตัว 24 200 ครับ ทีนี้มาดูการถ่าย test chart เทียบกันให้เห็นกันไปเลยฮะ ก่อนอื่นก็เอาตัว 28 นะ แล้วก็เปิด F4 ที่กว้างสุดของเขาเทียบกับตัว 24 ที่เป็น F4 นะ ก็เทียบช่วง wide กันแล้วก็เปิด F กว้างที่สุดนะ โอ้โห เห็นเลยฮะ ตัว 28 400 นะ ตรงช่วง 28 เนี่ย กินแบบเยอะมากนะ คุณภาพทั้งเรื่อง contrast นะ ความคมชัดกำลังแยกต่างๆ เนี่ย ลึกกว่าเยอะฮะ ดีกว่าค่อนข้างเห็นแบบต่าง ถ้าต่างขนาดนี้คือผมเรียกว่าเยอะแล้วนะ ถ้าคุณดูที่ตัวตรงกลางนะ ที่มันเป็นเรื่องของกำลังแยกเนี่ย มันเข้ามาลึกกว่านะ แล้วก็ถ้าไปดูตรงโลโก้ ZEISS ก็มีความคมชัดที่แตกต่างกันมากกว่านะ รวมถึงตัวอักษรที่อยู่ใต้โลโก้ ZEISS นะ ที่เขียนว่า we make it visible เนี่ย โอ้โห เห็นชัดมากว่าตัว 24 เนี่ย คุณภาพค่อนข้างห่างเยอะเลยนะ ตัว 28 จะดีกว่า อย่างชัดเจน ทีนี้เป็นการเทียบแบบมาราธอนเลยนะ ครบเซตไปเลยฮะ เริ่มจากรูปซ้าย ผมใช้ตัว 24-200 นะ อันนี้คือช่วง 200 แล้วก็มันสามารถเปิดได้ F กว้างถึง 6.3 นะ ภาพถัดมาคือ 24-200 เหมือนกันตรงช่วง 200 เปิด F8 ฮะ เพื่อจะไปเทียบกับตัว 28-400 นะ ตอนใช้ 200 เนี่ย F เขาไหลเร็วไปหน่อยฮะ ไหลไปถึง F8 เหมือนกันนะ แล้วก็ทำให้แบบตรงช่วง 200 เอาจริงๆ ตัว 24-200 เนี่ยได้ 6.3 นะ แต่ถ้าตัว 28-400 เนี่ย ถ้าเราเปิด 200 เนี่ย F มันไป 8 แล้วนะ แล้วก็รูปขวาสุดนะ ผมใช้ช่วง 400 F8 เลยฮะ ก็คือเทียบกันไปเลย 4 ภาพแบบนี้ว่า Quality จริงๆแล้ว ตรงไหนถึงจะดีที่สุดนะ เท่าที่ผมเห็นเลยนะ ตัวแรกที่ดีกว่าชาวบ้านดีกว่าเพื่อนเลยนะ คือภาพขวาสุดนั่นเองฮะช่วง 400 F8 ฮะของตัว 28-400 เนี่ย ผมบอกเลยว่าคุณภาพค่อนข้างจะดีมากนะ ทั้งกำลังแยก contrast ต่างๆนะ ความคมต่างๆ chromatic aberration เนี่ย คือน้อยมาก คุณภาพดีมากนะ คือแบบมันดีจนแบบเฮ้ยเกินกว่าเลนส์ซูมแบบที่มันครอบจักรวาลแบบนี้ที่มันควรจะดีได้อะคาดหวังน้อยกว่านี้ค่อนข้างเยอะนะ แต่ตัวเนี้ยเฮ้ยมาคมมาดีมากๆในช่วง 400 ตรง F8 นะ เนื่องจาก F มันไหลไปถึง 8 ด้วยแหละ ส่วนใหญ่ F8 เนี่ยคุณภาพมันจะดีมากๆอยู่แล้วนะ อาจจะเสียแสงเยอะหน่อย แต่ถ้าเรามาคุยกันเรื่องในแง่ของคุณภาพเนี่ย ตรงนี้ถือว่าดีมากเป็นอันดับ 1 เลย คุณภาพถัดมาที่ผมรู้สึกว่าลองมาจากรูปขวาสุดนะ คือรูปด้านซ้าย 2 รูปฮะคือช่วง 200 ของตัว 24 200 นะ ที่เป็นทั้ง f 6.3 แล้วก็ f8 เนี่ยคุณภาพมันต่างกันน้อยมากๆนะพอๆกันนะ ถือว่าดีรองลงมาจากช่วง 400 f8 ของเขานะ แล้วก็ถ้าจะไม่ค่อยดีที่สุดเลยนะ คือตัว 28 400 เนี่ย แต่ไปเปิด 200 แล้วก็ใช้ F8 นะ ก็ถือว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ มันก็โอเค เพียงแต่ว่าช่วง 400 จะดีกว่าแบบค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ทั้ง contrast ทั้งกำลังแยกอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ตัว 24 200 เนี่ย ก็ถือว่ามันกลางๆแหละคุณภาพก็พอได้นะ แต่ว่า contrast อาจจะน้อยกว่านิดนึง ถือว่ากำลังแยกทำได้ดีไหม ผมรู้สึกว่าพอมองอย่างเงี้ย เลนส์นิคอนนะ ถ้ามันเป็น tele แบบนี้นะ ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีดีเกือบหมดเลยทั้ง 4 ภาพเนี่ยถือว่าดีกว่าที่คิดเอางี้ดีกว่า ตอนแรกคาดหวังน้อยกว่านี้ทั้งหมดเลย แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยก็จะเรียงลำดับประมาณนี้ครับ เรื่องถัดมาฮะคือเรื่องของการถ่ายใกล้สุดที่เลนส์ยังสามารถโฟกัสได้นะ อันนี้เอากล้องตัวเดียวกันเลย แต่ว่าเปลี่ยนเลนส์แล้วก็ลองระยะโฟกัสที่ใกล้ที่สุดนะ ถ้าใกล้กว่านี้เพียงนิดเดียวเนี่ยจะโฟกัสไม่ได้แล้วนะ จะเห็นว่ามันต่างกันขนาดนี้เลยฮะ ตามที่เมื่อกี้ผมรีวิวไปแล้วนะ คือด้านขวาเนี่ยเป็นตัว 28 400 นะ มันจะเข้าใกล้มากนะ แล้วก็อันเนี้ยเป็นช่วง 28 มิลนะ โอ้โห หน้าเลนส์น่ะจะโดนตัวโมเดลอยู่แล้วอะคือมันใกล้มากนะ 20 เซนจากเซนเซอร์เนี่ย คือตัวเลนส์มันก็ยาวอยู่แล้วใช่ไหมประมาณ 14 เซนเนี่ย สรุปเนี่ยมันแทบจะชนตัวโมเดลอยู่แล้ว ก็ยังโฟกัสได้นั่นเองนะ ถือว่าในส่วนของการ macro หรือว่าถ่ายใกล้ ใครที่ชอบถ่ายใกล้เนี่ย 28 400 ตรงช่วง 28 คือ work มากดีโคตรใกล้มากและยังโฟกัสได้นะ ในขณะที่ภาพซ้ายฮะเป็นตัว 24 200 นะ แล้วก็ถ่ายที่ช่วง 24ฮะจะเห็นว่าไกลพอสมควรเลยทีเดียวฮะ คือตามสเปคที่เขาเคลมไว้เลยคือ 50 เซนนั่นเองนะ ก็ถือว่าได้ประมาณนี้ แต่ว่าความต่างเนี่ย โอ้โห ต่างเยอะแยะแน่นอนในส่วนของช่วง wide นะ ทีนี้ไปดูช่วง tele กันบ้างฮะ ก็ยังได้เปรียบอยู่นะในสำหรับช่วงตัว 28 400 นะ อันนี้ผมใช้ 400 เลย เพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ยเราไม่ต้องยั้งอยู่แล้วถูกไหมเราอยากใกล้ดอกไม้เราอยากใกล้วัตถุอะไรอย่างเงี้ย 400 เลย ด้านขวาคือ 400 เลย ก็ถือว่าได้กำลังขยายที่เยอะกว่าอยู่ดีนะ ด้านซ้ายเนี่ยเป็นตัว 200 มิลนะ ก็ถือว่าได้ประมาณนี้ใกล้แหละ โมเดลมันค่อนข้างเล็กมากนะ ประมาณไม่กี่เซนเองอะด้านซ้ายตัว 200 ใช้ช่วง 200 ถือว่ากำลังขยายน้อยกว่าตรง 400 ของตัว 28 400 แต่ว่าผมแอบบอกนิดนึงอย่างนี้ดีกว่าว่า ถ้าในที่แสงค่อนข้างน้อยนะ แล้วก็speed เนี่ยมันต้องค่อนข้างเยอะเลยแหละ เพราะว่า 400 ด้านขวาเนี่ยมันได้กำลังขยายเยอะจริง แต่ว่าตอนถ่ายเหนื่อยพอสมควรนะ เพราะว่าแสงไม่เยอะนะ แล้วก็ต้องใช้ขาตั้งหรือว่าแบบ speed ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับ สรุปแล้วฮะ28 400 นะ เป็นยังไงบ้างฮะคุณภาพนี่เรียกว่าจัดเต็มนะ ผมบอกเลยว่าเฮ้ยมันทำมาดีเลยฮะทำให้เราเนี่ยแทบจะลืมตัว 24 200 ไปเลยแหละ เพราะว่าอันนี้เนี่ยถ้างบถึงประมาณ 50,000 กว่าบาทนะ อันนี้เนี่ยผมว่าตัวเดียวจบของจริงนะ เพราะว่าอย่างที่โชว์ไปแล้วว่าคุณภาพเนี่ยไม่เลวเลยนะ เพราะว่าตอนแรกพอเห็นช่วงมันเนี่ยโอ้โห F ไหลขนาดนี้นะ เราคิดในใจว่าคุณภาพมันอาจจะไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าก่อนจะรีวิวฮะผมก็ถ่าย test charge ก่อนนะ แล้วก็ดูคุณภาพเทียบกันดูนู่นนี่นั่นนะ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยตัว 28 400 ตัวนี้น่าสนใจในส่วนของเรื่องคุณภาพพอสมควรเลยนะ ถ้าคุณมีตัวนี้ตัวเดียวถามว่าเฮ้ยพกไปแล้วจบเลยไหมผมบอกเลยนะว่า ถ้าคุณไม่ติดเรื่อง F นะ จบ ถ้าคุณไม่ได้ถ่ายที่แสงน้อยนะ ตัวนี้จบคือถ่ายใกล้ดีช่วง 28 ดีช่วง 400 ดี 200 ตกมาหน่อย แล้วก็ F ไหลแรงไปหน่อย คุณใช้ช่วง 200 F ก็ไป 8 เหมือนกันเสียแสงเยอะเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเรื่องคุณภาพผมบอกเลยว่าดี แล้วก็ถ้าถ่ายกลางวันแสงเยอะคือตัวนี้จบของจริงฮะ อีกสิ่งหนึ่งที่ช่วยในการตัดสินใจนะ อย่างที่เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วนะ ตัว 28 400 ราคาเปิดมา 50,000 ต้นๆนะ ในขณะที่ตัวแรกของเขานะก็คือ 24 200 เนี่ย อยู่ประมาณ 3 ต้นๆ30,000 กว่าบาทอะไรแบบนี้เนี่ย ก็ถ้าไหวกับราคานะ ตัวนี้ recommend ฮะ น่าสนใจทีเดียวสำหรับชาวนิคอนนะ แล้วท่านผู้ชมนะครับ ชอบหรือไม่ชอบตัวนี้นะ หลังจากดูแล้วอยากซื้ออยากได้หรือเปล่า หรืออยากให้ผมรีวิวอะไรเพิ่มเกี่ยวกับเลนส์ตัวนี้ฮะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันที่ด้านล่างเหมือนเดิมนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ FOTOFILE ด้วยครับ และถึงเวลาแล้วครับที่คุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะซื้อหรือไม่ซื้อครับ